งานฉลองครบรอบ 11 ปี บริษัท BONSONG บริษัทจำหน่ายยาและเครื่องมือแพทย์ด้านความงามเจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จัดงานฉลองความสำเร็จ 11 Anniversary BONSONG การประกาศรางวัลมอบให้กับคลินิกและแพทย์ชื่อดังที่มียอดซื้อขายมากที่สุด อย่างคุณหมอกิฟต์แพทย์หญิงวิสุทธิยาบุญสม และคุณศิริญญ์รดา เรืองวัฒนะวณิช MICHIKO CLINIC กับรางวัล BonSong Award 2022 ในครั้งนี้
ก็ชื่อแพทย์หญิงวิสุทธิยาบุญสมนะคะ หรือว่าหมอกิฟต์จาก MICHIKO CLINIC ค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อศิริรดา เรืองวัฒนวณิชค่ะ ก็มาจาก MICHIKO CLINIC เหมือนกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีกับบริษัท BONSONG ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาครบรอบถึง 11 ปีนะคะ ก็คือเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากที่อยู่เคียงคู่วงการความงามมาอย่างยาวนานค่ะ
ใช่ แล้วก็ ต้องขอบคุณบริษัท BONSONG ด้วยที่นำเข้าผลิตภัณฑ์ดีๆ มาให้กับทางคลินิกแล้วก็คนไข้หลายๆคนได้ใช้นะคะ ก็คลินิกเนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัว Botox Hugel Toxin นะคะของทางบริษัท BONSONG แล้วก็อนาคตเนี่ยก็ทราบว่าบริษัทกำลังนำเข้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ชื่อฟิลเลอร์ยี่ห้อ Hore จากทางเกาหลี ก็ดีใจมากๆค่ะที่แบบมีผลิตภัณฑ์ดีๆเข้ามาให้คนไข้เนี่ยได้เลือกใช้แล้วก็ในราคาที่ย่อมเยากว่าเดิม
ก็วันนี้ก็เป็นรางวัลนะคะที่คลินิกมียอดใช้ตัวโบท็อกนะคะตัว botulinum toxin ก็คือตัว Hugel Toxin นะคะติดอันดับของประเทศค่ะ ก็บริษัทนะคะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็น้องๆเซลล์ดูแลดีมากนะคะรวมถึงผู้บริหารนะคะก็คือมีวิสัยทัศน์ที่ดีมีความน่ารักให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะก็เลยมั่นใจที่จะใช้แบรนด์ของบริษัท BONSONG ค่ะของคลินิกเรานะคะจริงๆแล้วก็คือเทคนิคของการฉีดต่างๆค่ะก็เป็นเทคนิคที่เฉพาะแต่ละบุคคลนะคะก็คือเป็นการดีไซน์รูปหน้าก็คือหมอเป็นคนดีไซน์อย่างละเอียดนะคะแล้วก็มีความดีไซน์ให้เป็นตัวของเราเองมีความสวยในแบบของตัวเองที่ไม่ได้สวยแบบคนอื่นมีความเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็การฉีดโบท็อกซ์บางทีหลายๆที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าฉีดที่ไหนก็เหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัว toxin น่ะค่ะเป็นยาตัวหนึ่งแต่สิ่งที่ add เพิ่มเข้าไปจากนั้นก็คือเป็นประสบการณ์ของคุณหมอในการที่จะดีไซน์รูปหน้าฉีดยังไงให้ออกมาสวยในแบบของตัวเองและยังดูธรรมชาติอยู่ค่ะเน้นความเป็นธรรมชาติแล้วก็ดีไซน์เฉพาะบุคคล
Feedback คนไข้ชอบมากนะคะในเรื่องของการฉีดปรับรูปหน้าต่างๆ โดยเฉพาะที่คลินิกก็คือจะเน้นการใช้ lifting ด้วยการใช้ botulinum toxin ในการยกหน้าให้กระชับเข้ารูป อันนี้จะเป็นตัวฮอตฮิตมากๆเลยที่เวลาดีไซน์เนี่ยก็คือจะดีไซน์เป็นเฉพาะคนเลยมีการวาดหน้าก่อนฉีดทุกครั้งเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของใบหน้าที่ไม่กระชับใบหน้าที่ไม่ได้รูปนะคะ
อืม
ที่มากัน
แล้วก็ริ้วรอยต่างๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็
ใช่
Hugel Toxin น่ะดีมากในแง่ของการนำมาช่วยลดริ้วรอยลดขนาดกล้ามเนื้อกรามหรือว่านำมา lifting เก็บกรอบหน้าให้คมชัดใครอยากใช้บริการก็สามารถติดต่อมาที่ LINE แอดของทางคลินิกได้เลยนะคะ @michiko.clinic นะคะ
อืม
ฝากถึงฟอเร่นะคะก็คืออย่างส่วนตัวนะคะหมอก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฟอเร่ไปแล้วนะคะทดลองกับ
ใช่ไหมคะ
คนไข้แล้วก็คนใกล้ตัวหลายๆเคสนะคะรวมถึงมีดาราพรีเซนเตอร์ก็ได้มาฉีดกับหมอไปด้วยแล้วด้วย
จริง <laughs>
อืมคนดังก็
ค่ะแล้วก็
ใช่
คือไว้วางใจเหมือนกัน
คนดังมาฉีดไปแล้วก็คือผลตอบรับดีมากนะคะสามารถใช้ปรับรูปหน้าใช้ยกโครงสร้างของกระดูกขากรรไกรกรามกระดูกขากรรไกรคางได้เป็นอย่างดีมากๆฉีดใต้ตาก็คือสามารถลดความหมองคล้ำบริเวณใต้ตาได้ดีมากเทียบเท่าได้กับแบรนด์ของยุโรปเลย
ใช่ ใช่ ใช่หลายคนอาจจะคิดว่าตัวฟิลเลอร์ฉีดแล้วหน้าอาจจะบวมน่าจะต้องใหญ่ขึ้นแต่จริงๆเทคนิคของทางคลินิกอะค่ะเราเน้นการฉีดฟิลเลอร์ยกกระชับทำยังไงก็ได้ให้หน้าดูเข้ารูปดูสวยขึ้นดูเรียวขึ้นก็จะเป็นการตอบโจทย์คนไข้ที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันมากกว่าการแค่เติมเต็มอย่างเดียวค่ะอย่าง
ก็คือ
โอ้
หน้านี้ก็คือฉีดฟิลเลอร์ฟอเร่มาแล้วเหมือนกัน
อา
เป็นคนแรกๆที่ได้ทดลองตัวฟิลเลอร์ยี่ห้อนี้นะคะใช่
อืม
ค่ะนี่
โอ
แล้วคุณหมอฉีดให้แล้วเรียบร้อย
สวยงามแบบนี้นะคะ